ปฏิบัติการสิงห์บุรีรวมใจ สู้ภัยโควิด สิบเก้า เพื่อประกาศเป็นหมู่บ้านสีฟ้า หมู่บ้านชุมชน ถือเป็นโครงสร้างทางการปกครองในระดับพื้นฐานที่เล็กที่สุดของประเทศที่มีความสำคัญ การแก้ไขปัญหาต่างๆ จะสำเร็จได้ด้วยความร่วมมือร่วมใจของคนในหมู่บ้านชุมชนนั้น ปัจจุบันปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านชุมชน หากมีการป้องกันและแก้ไขปัญหาได้ในระดับหมู่บ้านชุมชน ก็จะส่งผลให้ไม่เกิดการแพร่ระบาดเป็นวงกว้างต่อไป ดังนั้นจังหวัดสิงห์บุรีจึงได้กำหนดยุทธศาสตร์และหลักเกณฑ์การประเมินหมู่บ้านชุมชน ภายใต้ปฏิบัติการสิงห์บุรีรวมใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า เพื่อประกาศเป็นหมู่บ้านสีฟ้าดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการ หนึ่ง สำรวจข้อมูลประชากรแยกชายหญิง และกลุ่มอายุกลุ่มเปราะบาง กลุ่มผู้ป่วยเจ็ดโรค สอง มีการสำรวจข้อมูลการลงทะเบียนประสงค์การฉีดวัคซีน และการรับวัคซีนของประชากรในหมู่บ้าน สาม มีข้อมูลการสำรวจคนเข้าออกพื้นที่หมู่บ้าน ข้อมูลผู้เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ข้อมูลกลุ่มอาชีพ สี่ มีกฎเกณฑ์หรือระเบียบที่ได้ร่วมคิด ร่วมทำ และร่วมตัดสินใจ ในการบริหารจัดการและการกำหนดมาตรการต่างๆภายในหมู่บ้าน ห้า มีมาตรการการรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน ยุทธศาสตร์ที่สอง ด้านการป้องกัน หนึ่ง มีมาตรการการป้องกันตามหลัก ดี เอ็ม เอช ที ที ในหมู่บ้านชุมชน สอง มีการส่งเสริมการปลูกและใช้พืชสมุนไพรเพื่อการป้องกันและรักษาโรคโควิด สิบเก้า สาม การมีส่วนร่วมของประชาชนในหมู่บ้าน และร่วมกันเป็นตาสับปะรด เฝ้าระวังผู้ติดเชื้อและผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง สี่ มีการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ข่าวสารเรื่องการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ผ่านหอกระจายข่าว หรือสื่อต่างๆอย่างต่อเนื่อง ห้า มีการคัดกรองผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และประเมินตนเองของหมู่บ้านชุมชน อสม ผ่านกลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน ผู้นำชุมชน ยุทธศาสตร์ที่สาม ด้านการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า หนึ่ง เมื่อพบผู้ป่วยมีการประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สอง กรณีมีการพบเชื้อในหมู่บ้านชุมชน หลังจากส่งต่อผู้ป่วยไปรักษา มีการฉีดพ่นฆ่าเชื้อ สาม มีมาตรการภายหลังจากผู้ป่วยหายจากโควิด สิบเก้า แล้ว กลับมายังบ้านพักของตนเอง โดยต้องมีการกักตัวครบ สิบสี่ วัน ก่อนเข้าไปยังหมู่บ้านชุมชน หลักเกณฑ์การประเมินตนเองของหมู่บ้านชุมชน ภายใต้ปฏิบัติการสิงห์บุรีรวมใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า เพื่อประกาศเป็นหมู่บ้านสีฟ้า หนึ่ง หมู่บ้านสีฟ้า คือหมู่บ้านหรือชุมชนที่ไม่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หากพบผู้ติดเชื้อนำเข้าสู่กระบวนการรักษาในโรงพยาบาล โรงพยาบาลสนาม หรือ Community Isolation กรณีผลตรวจ เอ ที เค เป็นบวก นำเข้ากักตัวใน Local Quarantine เพื่อรอการตรวจยืนยัน สอง หมู่บ้านสีส้ม คือหมู่บ้านหรือชุมชนที่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวนคิดเป็นร้อยละตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ของจำนวนประชากรในหมู่บ้านหรือชุมชน สาม หมู่บ้านสีแดง คือหมู่บ้านหรือชุมชนที่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวนคิดเป็นร้อยละตั้งแต่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ขึ้นไป ของจำนวนประชากรในหมู่บ้านหรือชุมชน ต่อจากนี้ไปจะเป็นการนำเสนอผลการดำเนินงานตามโครงการหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด สิบเก้า จังหวัดสิงห์บุรี โดยครอบคลุมทุกพื้นที่รวม หก อำเภอดังนี้ อำเภอเมืองสิงห์บุรี ภายใต้การอำนวยการของนายปัญญาชัยเฮง นายอำเภอเมืองสิงห์บุรี ได้มีการดำเนินการบูรณาการความร่วมมือในทุกภาคส่วน ในการดำเนินโครงการหมู่บ้านสีฟ้า ปลอดโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอเมืองสิงห์บุรี จำนวน ห้าสิบแปด หมู่บ้าน สิบสี่ ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองสิงห์บุรี มีโรงพยาบาลสนาม ณ วัดโพแก้วนพคุณ เพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อำเภออินบุรี อำนวยการโดย นางศรีลักษณ์เหมาะพิชัย นายอำเภออินบุรี ได้มีการกำหนดแผนการดำเนินงาน ในพื้นที่อำเภออินบุรีอย่างชัดเจน รวม สิบ ตำบล หนึ่งร้อยห้า หมู่บ้าน มีสถานที่แยกกักตัว Community Isolation รองรับได้จำนวน หนึ่งร้อย ราย มีสถานที่กักกันตัว Local Quarantine จำนวน ยี่สิบสาม แห่ง รองรับได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ราย และจากการประสานความร่วมมือของประชาชน และหน่วยงานต่างๆในพื้นที่อำเภออินบุรี ทำให้ทุกหมู่บ้านของอำเภออินบุรี เป็นหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด สิบเก้า อำเภอค่ายบางระจัน นำโดยนางอรุณีจุนเจริญ นายอำเภอค่ายบางระจัน มีการขับเคลื่อนตามหลักเกณฑ์ของโครงการหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด สิบเก้า ในเขตพื้นที่จำนวน หก ตำบล ห้าสิบเก้า หมู่บ้าน อาทิ การประสานความร่วมมือในทุกภาคส่วน ให้มีโรงพยาบาลสนาม ณ วัดสิงห์สุทาวาส รองรับผู้ป่วยในกลุ่มสีเขียว ได้จำนวน สามร้อยสามสิบ เตียง มีสถานที่แยกกักตัว Community Isolation รองรับได้จำนวน เจ็ดสิบ ราย มี Local Quarantine จำนวน สิบเอ็ด แห่ง รองรับได้จำนวน เจ็ดสิบเจ็ด ราย และจากความร่วมมือในทุกภาคส่วน ทำให้ทุกหมู่บ้านในอำเภอค่ายบางระจัน เป็นหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด สิบเก้า อำเภอบางระจัน นำโดย นายเดชสกลอาดัม นายอำเภอบางระจัน ขับเคลื่อนการดำเนินโครงการหมู่บ้านสีฟ้า ปลอดโควิด สิบเก้า โดยเน้นย้ำขอความร่วมมือในการสร้างความรับรู้สู่ชุมชนในทุกช่องทางให้กับประชาชนในพื้นที่ ความร่วมมือในการเฝ้าระวัง การกักตัวเอง และความร่วมมือในการตรวจสวอป และการรายงานการเดินทางเข้าออกในพื้นที่อย่างเคร่งครัด และตลอดระยะเวลาที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั้น ประชาชนในพื้นที่ตำบลพักทัน อำเภอบางระจัน ยังไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากการดำเนินงานที่เข้มแข็ง ทำให้ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด หมู่บ้านในเขตอำเภอบางระจัน ถือเป็นหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด สิบเก้า อำเภอท่าช้าง ภายใต้การอำนวยการของนายสมชาย วุฒิชัยกุล นายอำเภอท่าช้าง ได้มีการสนับสนุนและส่งเสริมการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านสีฟ้า ปลอดโควิด สิบเก้า ทั้ง ยี่สิบสาม หมู่บ้าน ในเขตอำเภอท่าช้าง โดยมุ่งเน้นในด้านการให้ความร่วมมือในการรับวัคซีนในเชิงรุกความเข้มแข็งของหมู่บ้านชุมชน ในการดำเนินการตามมาตรการของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสิงห์บุรีอย่างเคร่งครัด ทำให้อำเภอท่าช้าง มีโรงพยาบาลสนาม ณ โรงพยาบาลท่าช้าง รองรับผู้ป่วยในกลุ่มสีเขียวได้จำนวน แปดสิบ เตียง อำเภอพรหมบุรี นำโดยนายสุรสิทธิ์จันอุทา นายอำเภอพรหมบุรี ได้อำนวยการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านสีฟ้า ปลอดโควิด สิบเก้า โดยเน้นหนักในส่วนของโรงงานผู้ประกอบการในการเข้าถึงการตรวจสวอปผู้อยู่ในกลุ่มเสี่ยง รวมถึงประชาชนในพื้นที่ในการประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้ประชาชนปฏิบัติตามหลัก บี เอ็ม เอช พี ที อย่างเต็มขีดความสามารถ จนทำให้พื้นที่ในเขตอำเภอพรหมบุรีทั้ง เจ็ด ตำบล สี่สิบสอง หมู่บ้าน ได้รับการประกาศให้เป็นหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด สิบเก้า ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกหมู่บ้าน การขับเคลื่อนการดำเนินงานตามโครงการหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด สิบเก้า จังหวัดสิงห์บุรี ผู้บริหารจังหวัดสิงห์บุรี คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสิงห์บุรี ได้ให้ความสำคัญและสร้างความตระหนักรู้ตั้งแต่ในระดับหมู่บ้าน ชุมชน ตำบล และอำเภอ ให้มีความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่เกิดขึ้น ซึ่งนายชำนาญวิทย์เตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี ได้เน้นย้ำถึงความสำคัญ และได้กรุณากล่าวถึงการดำเนินโครงการดังนี้
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวสิงห์บุรีที่รัก วันนี้จังหวัดสิงห์บุรี อยากจะนำเสนอในเรื่องของยุทธศาสตร์หมู่บ้านชุมชนสีฟ้า ซึ่งจังหวัดสิงห์บุรีเราได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคม และเราสามารถบริหารจัดการนะครับให้ชุมชนป้องกันดูแลตนเองเพื่อไม่ให้คนในชุมชนในครอบครัว ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เราได้ดำเนินการมาตั้งแต่ต้นสิงหาจนกระทั่งวันที่ สิบสี่ สิงหา ทุกหมู่บ้านทุกชุมชน รวม สามร้อยเจ็ดสิบแปด หมู่บ้านชุมชน สามารถประกาศเป็นหมู่บ้านชุมชนปลอดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และวันนี้จังหวัดสิงห์บุรีจึงถือโอกาสนะครับประกาศให้จังหวัด สิงห์บุรีเป็นจังหวัดสีฟ้า คือทุกหมู่บ้านทุกชุมชนปลอด จากคนติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เราได้ ดำเนินการ ประกาศ เป็นชุมชนหมู่บ้าน สีฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา จนถึงวันนี้ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกสี่ เป็นเวลา สิบเจ็ด วันนะครับ จึงมั่นใจและเชื่อใจได้ว่าจังหวัดสิงห์บุรีนั้นปลอดจากผู้ติดเชื้อไวรัส เรามีกระบวนการบริหารจัดการโดยใช้ชุมชนนะครับ วางระบบในการดูแลใช้เครือข่ายตาสับปะรด ใช้วิธีการบริหารจัดการโดยใช้กลุ่มไลน์นะครับในการเฝ้าระวัง คนที่จะเข้ามาในชุมชนเพื่อคัดกรอง ใช้ เอ ที เค ในการตรวจวัด ใช้ในการกักตัวผ่าน แอล คิว ของชุมชน นะครับเมื่อมีการตรวจคัดกรองผู้ใดป่วยนะฮะเราก็จะส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลหรือ ซี ไอ ของชุมชน ทำให้ชุมชนของเราไม่มีผู้ติดเชื้ออยู่ในชุมชน และนั่นคือเหตุผลที่จังหวัด ได้มีการประกาศเป็นจังหวัดสีฟ้าในวันนี้เพื่อ ยืนยันว่าสิงห์บุรีเรานะครับพี่น้องประชาชนไม่มีท่านใด นะครับติดเชื้อ และนอนรักษาตัวอยู่ในชุมชนคนติดเชื้อจะต้องถูกรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหรือโรงพยาบาลสนามหรือ ซี ไอ ของชุมชนเท่านั้นครับ